จังหวัดสระแก้ว สะพานเศรษฐกิจเชื่อมต่อประเทศไทยและประเทศกัมพูชา มีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกเป็นประตูการค้าหลัก สร้างรายได้ให้กับทั้งสองประเทศอย่างมหาศาล พื้นที่บริเวณนี้มีการเดินทางไปมาหาสู่ และติดต่อค้าขายระหว่างประชาชนไทยและประชาชนกัมพูชามาเป็นเวลานาน แต่เดิมเคยมีรถไฟช่วงอรัญญประเทศปอยเปตให้บริการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชน แต่ได้ยกเลิกการให้บริการไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นเวลาถึง สี่สิบห้า ปีที่การเดินรถไฟระหว่างไทยและกัมพูชาได้ยุติลง จนถึงวันนี้ประวัติศาสตร์การเดินรถไฟระหว่างทั้งสองประเทศจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยมิตรภาพอันจริงใจที่สองมิตรประเทศมีต่อกัน รัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชา จึงร่วมกันเปิดเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์สองประเทศ ไทยกัมพูชา นั่นคือทางรถไฟสายตะวันออกช่วงอรัญญประเทศ ปอยเปต แนวเส้นทางเชื่อมต่อจากสถานีอรัญญประเทศถึงสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ระยะทาง หก กิโลเมตร จากนั้นจะข้ามสะพานรถไฟข้ามชายแดนเข้าสู่ปอยเปตฝั่งกัมพูชา ความยาวสะพาน สี่สิบสาม เมตร เชื่อมต่อกับทางรถไฟฝั่งกัมพูชาจากปอยเปตถึงศรีโสพล ระยะทาง สี่สิบแปด กิโลเมตร และสามารถเชื่อมต่อไปยังกรุงพนมเปญได้ ในส่วนของการดำเนินงานได้ก่อสร้างสะพานรถไฟมิตรภาพไทยกัมพูชาแล้วเสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมกันนี้ยังได้ดำเนินการก่อสร้างสถานีรถไฟชั่วคราว สถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึก อยู่ห่างจากสะพานรถไฟมิตรภาพประมาณ สองร้อย เมตร โดยจะเป็นสถานีสุดท้ายในฝั่งไทย ก่อนข้ามไปยังปอยเปตในฝั่งกัมพูชา วันนี้ประวัติศาสตร์รถไฟสองประเทศไทยกัมพูชาได้ก้าวเข้าสู่หน้าใหม่อีกครั้งในพิธีลงนามความตกลงการเดินรถไฟร่วมกันระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา พิธีส่งมอบรถดีเซลรางและพิธีเปิดสถานีรถไฟด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ในโอกาสอันน่ายินดีนี้ รัฐบาลไทยจึงขอมอบรถดีเซลรางหนึ่งขบวนจำนวนสี่คันมูลค่ากว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทให้กับรัฐบาลกัมพูชาเพื่อแสดงถึงไมตรีจิตและมิตรภาพที่สองประเทศมีต่อกันมาอย่างยาวนานและยังคงยั่งยืนต่อไปในอนาคต เส้นทางรถไฟสายตะวันออกช่วงอรัญญประเทศปอยเปตไม่เพียงแต่จะเป็นเส้นทางที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง สนับสนุนการค้าขายชายแดน ระหว่างไทยและกัมพูชา แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายทางรถไฟตามแนวระเบียงเศรษฐกิจด้านใต้ Southern Economic Corridor ส่งเสริมการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง นี่คือความร่วมมืออันเกิดจากมิตรภาพของรัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชา ที่ต้องการสร้างความสุข คุณภาพชีวิตและความกินดีอยู่ดีให้กับประชาชน สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ เพิ่มศักยภาพของภูมิภาคอาเซียนให้สามารถแข่งขันบนเวทีโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ